นางบัวเรียวบอกว่านางปานแก้วอาจจะมาหานางเปรม
นี่แสดงว่าปานแก้วสำคัญมาก ถึงขนาดให้ราคามากกว่าตอนซื้อบัวเรียวอีกเหรอครับ
แม่เห็นด้วย เรามาวางแผนกันต่อเถอะ
แล้วท่านล่ะครับแม่
ยังพอมีเวลา ตอนนี้ เรามาเอาเงินล้านตรงหน้าให้ได้ก่อนดีกว่า
คุณทรงวิทย์ให้มาปล่อยแกเปรม
ปล่อย
ใช่ คุณผู้หญิงและคุณทรงวิทย์น่ะเชื่อแก และคิดว่าพวกท่านเนี่ยเข้าใจแกผิด ไป
เออพี่ศูนย์คะ ถ้าพี่ศูนย์เป็นห่วงแก้วขนาดนั้น เราไม่ต้องดูหนังกันแล้วก็ได้นะคะ
น้องนาฏครับ พี่อยากดูหนังกับน้องนาฏ พี่ไม่ได้เป็นห่วงแก้วขนาดนั้น พี่แค่อยากมีเวลาส่วนตัวกับน้องนาฏครับ
พี่ศูนย์คะ หนังจะฉายแล้วค่ะ
ทิปทิปดูดิ ดูเขาตีเนียนจับมือน้องนาฏขยเยกกันเข้าโรงหนังเลยนะ พี่อยากทำแบบนั้นบ้างอ่ะ
ไปเถอะค่ะหนังจะเริ่มอยู่แล้ว
นะ
พี่เปรม เอาเงินไปรักษาตัวนะ
ขอบคุณฮะ
จับตาดูให้ดีนะ
เธอจะไปที่ไหนใจของฉันก็ไปกับเธอเส้นทางที่ต้องเจอจะไกลแค่ไหนไม่หวั่น ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ